เอาละฮะเราจะลาไป ด้วยเลยนะเห็นบอกมีอะไรกระโดดร่มใช่ไหมฮะ
อ่า
กระโดดร่ม
ด้วยภาพการฝึกกระโดดร่มของนักโดดร่มมือใหม่นะฮะปรากฏว่าโดดลงมาถึงพื้นแล้วเนี่ยเสร็จแล้วบังคับให้ตัวยืนอยู่บนพื้นไม่ได้
นี่
เห็นไหมฮะมันเลยแกว่งไปแกว่งมาอยู่แบบนี้
ลมมันเห็นไหม
ใช่ โดดลงมาแล้วนะแล้ว
ลงละลงละ โอเค
บังคับตัวไม่ได้
เอาละ
หายไปอีก นี่ ลงมาแล้วฮะแต่ตัวก็ถูลู่ถูกังไปบนพื้นอีก
โหลมแรงนะโอ้โหขึ้นไปอีก
นี่
นี่เขาฝึกเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้มีฝึกแบบชักสายล่มไงไม่ได้ฝึกชักสายล่มแล้วพับ
เออ อืม
มันจะมีนะสายล่มเส้นไหนดึงพอลงพื้นแล้วดึงเส้นไหนก่อนยังไงเนี่ย มาพูดถึงโดดร่มแล้วผมไม่อยากคุยนะ
คุณหลบรู้เลยเหรอ
ใช่
แล้ว
ใช่
แล้ว
มันจะต้องแบบดึงเข้าข้อศอกอะไรแล้วมันจะแบบ
อืม
มันจะต้านกับลมได้
เริ่มจากนั่งชิงช้าสวรรค์ก่อนดีไหม
<laughs> ฝากเป็นคลิปส่งท้ายเอาพรุ่งนี้กลับมาครบ3คนเหมือนเดิม
ครับ
คืนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ